พี่แบงค์ปกติกินไม้ประมาณกี่บาท
โอ้โห50นี่ต้องมีอะน้องเอ๋ย
โอ้โหแสดงว่าชอบกิน
และนิดเดียวด้วยนะคือถ้ากินกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยถ้ามัวแต่คุยหันไปอีกทีนี้หมดนะ
โอ้ <laughs> ไม่อิ่มเหรอ พลาดไม่ได้งั้นเดี๋ยวเอ้ยพาไปดูปลาหมึกย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าถูกที่สุดในโลก
ฮะ
ราคาไม้ละ1.50 บาทเท่านั้นเอง มีจริงนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ร้านเจ๊วันหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดอยู่ใต้สะพานเมืองก่อนถึงวัดราชสามัคคีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ฮะ ครับ
ต้องสะดุดตาเลยค่ะกับป้ายที่เขียนว่าไม้ละ1.50 บาท ตอนนี้กลายเป็นร้านหมึกย่างของโปรดของชาวสุพรรณบุรีต่อคิวซื้อกันยาวเหยียด เพราะว่านอกจากจะราคาถูกมากๆแล้ว รสชาติของน้ำจิ้มก็ไม่เป็นสองรองใครเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดแบบพอดี
ครับ
แล้วก็ทางร้านเนี่ยมีให้เลือกนะคะระหว่างหมึกสดย่างและไข่หมึกย่าง
อ๋อ ว้าว โอ้โห
โอ้โหแล้วก็ไม้ละบาท50 บาทจริงๆ
อื้อหื
หรือถ้าใครแบบไม้หนึ่งมันไม้ละบาทมันน้อยไปอ่ะ
อ น้ำลายไหลน้ำ ตอนนี้พูดแล้วก็น้ำลายไหล
<laughs> ชอบใช่ไหมเอาแบบใหญ่ๆก็มีไม้ละ10 บาทเหมือนปกติทั่วไปเจ้าของร้านก็คือคุณพิสิทธิ์วางสมเล่าให้ฟังว่ามีอาชีพค้าขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อขายทุกอย่างไก่ย่างหมูย่างเคยทำมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ไปขายตามงานวัดตลาดนัดทั่วไป เลยคิดที่จะขายหมึกย่างไม้เล็ก5 บาทไม้ใหญ่10 บาทแต่พอเกิดโควิด
ครับ
-19 เนี่ยมันค้าขายลำบากไงจะไปขายตามตลาดนัดตามงานวัดเหมือนเดิมก็ไม่ได้ แล้วตอนนั้นไปเจอร้านหมูปิ้งไม้ละบาทอะลองทำเป็นหมึกย่างไหมแต่ว่าขอเพิ่มราคานิดนึงแล้วกันเพราะหมึกมันต้นทุนสูง
ครับ
ไม้ละบาท50ละกันหนึ่งไม้หนึ่งคำพอดีคำแบบนี้
อ่า
ปรากฏว่าขายดีค่ะมันตรงใจลูกค้าไงมีเงิน10 บาทก็ได้ตั้งหลายไม้
โอ้โห อื้อหื ออยากเหมาทั้งจาน
โอ้เขาก็บอกว่าถึงแม้จะกำไรน้อยลงนะแต่ก็พออยู่ได้ขายเนี่ยนะยอดขายวันละ
ครับ
3-4 พันนะจ๊ะ
โอ้โห
บางวันขายดีเขาบอกว่า 6,000 นะ
ครับ
และที่สำคัญตอนนี้เปิดสาขา2แล้วจ้า
โอ้โหตายแล้วสาขา3นะเปิดพัฒนาการนะฮะ
มาอยู่แถวนี้ได้ไหมใครสนใจไปกันได้นะคะเจ๊วันหมึกย่างไม้ละบาท50อยู่ใต้สะพานเลี่ยงเมืองถนนสุพรรณบุรี9ห้องก่อนถึงวัดราชสามัคคีเปิด
<laughs>
4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มโทรสอบถาม
ครับ
0925457094 ค่ะ
จริงๆไม้5บาทไม้10บาทนี่ก็ถือว่าถูกนะอันนี้เจอบาท50สตางค์อีกนะฮะน้องเอ๋ยนะฮะ
ถูกแล้วนะ เผื่อแบบมีงบน้อยแล้วอยากกินไง
แล้วน้องเอ๋ยเคยสงสัยไหมว่าทำไมหมึกถึงมีหนวดนะฮะ
ทำไมอะคะ
เพราะในทะเลไม่มีมีดโกนนะฮะหนวดมันก็เลยยาวขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
ป้าโถคิดนานนะมุกเนี้ยทำ
<laughs> ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ